ตลอด ยี่สิบห้า นาทีนี้คุณจะได้พบกับ สิ่งที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ โดยผู้ดำเนินรายการฝีปากกล้า ไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ เพราะนี่คือรายการ ไอ ซี ยู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ไอ ซี ยู รายการที่มีความเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ฟังอยากรู้อะไรต้องได้รู้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกับไอซ์ถามวสุทธิพงศ์ในเวลาเย็นๆแบบนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุ ที เอ บี Radio ซึ่งสามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช อาร์ เอ ดี ไอ โอ ดอท ที เอ บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็แอปพลิเคชัน Tab to Read นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทั้งในระบบของ iOS และ Android นะครับผมซึ่งก็ไปพิมพ์คำค้นหาใน App Store และ Play Store ได้เลยนะครับ Tab to Read สะกด T A B สอง R E A D นั่นเองนะครับผมพอดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของเอ่อที่เราได้ไปลงทะเบียนไว้กัน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วก็รับเลข โอ ที พี นะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ละจ้านะครับผมจริงๆแล้วบางบางคนนะเขาจะใส่เขาต้องใส่รหัสผ่านสี่หลักด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าได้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 ลงทะเบียนใหม่นะแต่ถ้าเกิดคนที่เคยลงแล้วนะครับผมแต่ว่าไปถอนถอนการติดตั้งแล้วก็เอ่อไปลงชื่อเขาใช้ใหม่เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องใส่รหัสผ่านสี่หลักแล้วนะครับผมนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถเชื่อมในในส่วนของ Facebook และ Google ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมไปเชื่อมเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อจะบอกว่าเพิ่งแอบไปไปลองเอ่อเขาเรียกอะไรนะลงไปลงชื่อเข้าใช้นะครับผ่าน Facebook โดยที่หนึ่งคือเราเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะเราเราเราเคยเชื่อมเอ่อกับ Facebook ไปแล้วอะไรมันเนี่ยก็ปรากฏว่าอ้าวก็เชื่อมได้นี่นานะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่เคยเคยเชื่อมแล้วนะครับก็เวลาเข้าไปใน Tab to Read นะครับก็ แทนที่เราจะกดด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมฮะเอ่อลงชื่อว่าใช้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ไปเอ่อลงชื่อว่าใช้ด้วยบัญชีอื่นนะครับแล้วเราก็ไป ลงชื่อว่าใช้ผ่าน Facebook แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็มาบอกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจะบอกว่าเราจะประชาสัมพันธ์กันนะฮะในเรื่องของ อ่า Tap to Read เนี่ยก็คงจะสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับตามที่เราได้สัญญิงสัญญาอะไรเอาไว้ นะครับว่าเออเราจะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ Tap to Read นะนี่ก็จะจะจะสี่เดือนแล้วนะจะสามสามเดือนกว่าๆจะสี่เดือนแล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมดฤดูในการประชาสัมพันธ์กันแล้วนะฮะอ่าก็บอกกันไว้ประมาณนี้ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะอบอุ่นขึ้นนะฮะอบอุ่นขึ้นแล้วไม่ไม่ร้อนไม่รู้สึกแบบว่า อบอุ่นขึ้นไม่ร้อนเดี๋ยวนะฮัลโหล <coughs> จะบอกว่าเอ่ออากาศช่วงนี้นะครับก็อบอุ่นขึ้นแล้วไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับผมอ่าก็ยังไงแล้ว คนที่คนที่รู้สึกแบบว่าโอ้ลันลาฮาเฮกับความที่มันเอ่อมันเป็นอากาศอบอุ่นอบอุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับสำหรับสำหรับเอ่อทุกๆท่านนะครับเพราะว่า มันก็มีนะบางคนที่บอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากได้ความหนาวเย็นอะไรขนาดนั้นอะไรแบบนี้เพราะว่านอกจากที่มันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าขี้เกียจแล้วนะฮะง่วงซึมอะไรแล้วเนี่ย นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังทำให้ระบบร่างกายมันค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้ชอบไม่ได้นิยมกับความหนาวเย็นใดๆอะไรประมาณนี้ นะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าชอบความหนาวเย็นอย่างไอเนี่ยก็ ก็ก็เราอาจจะรู้สึกแบบว่าอืมไปแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ยความหนาวเย็นใดๆอะไรมาเนี่ยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยครับก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเมื่ออากาศเปลี่ยนแล้วนะครับผมมันก็จะทำให้สุขภาพกายมันก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้ถ้าปรับตัวไม่ทันแล้ว ร่างกายเราก็จะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเอ่ออาการ เป็นหวัดหรือใดๆก็ตามนะครับผมยังไงเราก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วย เมื่อสองวันก่อนนะครับก็ทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมบริการหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยก็ได้ มีการจัดกิจกรรมพบผู้ใช้บริการนะครับผมซึ่งก็ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นการจัดใน งานของธีมพศที่แล้วนะครับผมแต่ว่าอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมก็ทำให้เราต้องมีการเลื่อนนะครับการจัดแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานด้วยนะครับผมจากออฟไลน์นะครับผมซึ่งเราจะต้องไป จัดกิจกรรมกันที่โรงแรมนะครับผมสุดท้ายแล้วแล้วก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มนะครับผมมาที่ออนไลน์นะครับโดย เอ่อเราก็ได้มีการถ่ายทอดสดนะครับผมผ่านทาง แท็บเรดิโอนะครับแท็บเรดิโอสองนะฮะแล้วก็รวมถึง Facebook Live ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ก็ยังมี สามารถดูย้อนหลังนะฮะผ่าน YouTube ได้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับกันนะฮะว่า YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายโดยเฉพาะในการกรอ วิดีโอใดๆก็ตามนะครับผมก็ แจ๋วมากๆเลยนะครับผมก็มีผู้ที่ ได้รับของรางวัลมากมายเลยนะครับผมต้องยอมรับว่ามันก็จะมีบางคนนะที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยเอ่อฟังไม่ทันนะครับผมหรือว่าเอ่อบางทีแบบเผลอเข้าห้องน้ำอะไรมาเนี่ยเผลอทำธุรกิจภารกิจส่วนตัวนะครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้ยินชื่อว่าตัวเองเอ่อมีชื่อในการรับรางวัลก็ยังไงแล้วอย่าลืมนะครับไปเช็ครายชื่อนั้นนะครับได้ที่เอ่อ Facebook Fanpage นะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับสะดวกข่าวสารความรู้ นะครับเพื่อคนตาบอดแล้วก็ผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์นะครับยังไงก็อย่าอย่าลืมเข้าไปตรวจสอบรายชื่อด้วยนะว่าตัวเอง ได้รายชื่อไหมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าตัวเองได้รายชื่อแล้วนะครับผมรู้ว่าตัวเองมีรายชื่อในการที่จะเอ่อเข้าไปรับสิทธิ์นะครับก็ วันจันทร์ไม่เกินเที่ยงวันนะครับอย่าลืมไปโทรไปยืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับว่าเอ้ยเราได้เราได้มีชื่อนะครับอะไรมาเนี่ยแต่ว่าพอดีเรามีการติด ภารกิจบางอย่างนะครับซึ่งเราก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ทันได้ฟังนะครับผมก็ไปรับสิทธิ์กันด้วยนะครับแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่เขาจะได้ส่งของรางวัลมาอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับผม อ่า ต้องบอกกันอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการวางแผนชีวิตเนี่ยนะฮะก็ว่าจะไม่พูดอีกแล้วนะกลัวคนอื่นจะรำคาญแต่ พอดีพอดีนะครับไปดู YouTube นะครับตัวหนึ่ง YouTube ช่องหนึ่งนี่แหละนะครับเขา จริงๆแล้วมันเป็นวิดีโอที่เขาอัพกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่ว่าไอเองอ่ะเพิ่งมาเห็นนะฮะ อยู่ๆเราก็จะได้พบกับเอ่อนักเขียน นะครับนักเขียนที่เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับได้เปิด การสอนออนไลน์นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆสอนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการเขียนนวนิยายนะครับและก็หมายรวมถึงการเขียนแผนชีวิต ก็เลยมีความภาคภูมิใจนำเสนอครับที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องของโดยเฉพาะงานเขียนหรือว่าสนใจในเรื่องของการวางแผนการทำงานนะครับผมใครสนใจ เอ่อเรื่องแบบนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปค้นหาใน YouTube นะครับผมอาจจะเขียนแค่ว่า เอ่อ ล้านนาเทวาลัยนะครับก็จะเจอชื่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 อช่องยาวมากนะครับอยู่ในผลการค้นหาแรกเลยนะครับผมถ้าเกิดเข้าไปใน YouTube นะครับผมโดยเฉพาะในแอปนะอืมจะหาจะหาเจอจะหาง่ายมากนะครับ นั่นนะครับก็คือ พิมพ์คำว่าล้านนาเทวาลัยนะครับป้อนด้วยเสียงก็ได้นะครับแล้วก็จะเจอช่องของ นักเขียนรุ่นใหญ่ครับผมซึ่งถ้าเกิดพูดยิ่งยิ่งพูดคำว่าเทวาลัยนะครับผมก็จะมีคนเดียวในโลกตอนเนี้ย ในโลกเลยเหรอเอาในประเทศไทยตอนนี้นะครับผมซึ่ง ก็คือใครเป็นไม่ได้นอกจาก คุณย่าอีทธรรมยันตีนั่นเองนะครับผมเราต้องอ่านให้ถูกด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าท่านท่านเคลมมาแล้วว่าไม่ทมแล้วก็ไม่ทะด้วยไม่ธรรมยันตีด้วยนะต้องเป็นธรรมยันตีนะนะครับผม ก็ท่านก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเฮ้ยเราจะ เราจะเขียนเราจะเขียนหนังสือออกมาขายเนี่ย <coughs> นะครับผมได้อย่างไรนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ที่มันก็จะมีทั้งระลอกหนึ่งระลอกสองอะไรมาไม่รู้จะมีระลอกสามหรือไม่ใดๆก็ตาม <coughs> นะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าเราจะไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆถ้าเกิดสมมติว่า <coughs> ใจเรามีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยเราอยากเขียนเนี่ย นะครับผม แค่อยากก็ลุกขึ้นมาทำเลยนะครับผม ท่านก็จะแนะนำเลยนะว่าเออเนี่ยคุณจะต้องแบบว่ามีความแบบลุกเข้ามาทำเลยคุณอย่ามามีความรู้สึกว่าอย่าแค่รู้สึกอยากอย่างเดียวอะไรมันเนี่ยนะครับถ้าอยากก็ลุกขึ้นมาทำนะครับโดยที่แน่นอนว่า เราก็ต้องมีอาวุธด้วยนะอาวุธติดตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับไม่ต้องอ่านของธรรมยันตีเยอะแยะก็ได้นะครับบางทีอ่านของคนอื่นๆก็ได้ไม่ต้องอ่านของคุณธรรมยันตีนะครับท่านก็บอกมาอย่างนั้นนะอ่านให้กว้างอ่านให้หลายๆแบบนะครับแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราอยากเล่าเรื่องบ้างแฮะมันต้องมีสักแวบหนึ่งนะที่เราจะรู้สึกแบบว่าเออเราอยาก เล่าเรื่องใดๆก็ตามนะครับซึ่ง เออพอเราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเราจะมีวิธีการเล่าของเราและเราจะมีวิธีการสื่อสารมีเรื่องที่จะเอ่อนำเสนอออกไปข้างนอกนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับผม มันก็ ต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับว่าอ่ะในเมื่อในเมื่อเรามีเรื่องอยากจะเล่าแล้วเรามีวิธีการเล่าของเราแล้วนะ แต่เราจะนำเสนอมันอย่างไร นะครับผมก็เขาก็จะมีเทคนิคในการที่ เออเนี่ยเราจะมองโลกนี้อย่างไรที่จะทำให้ เราสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ย มันมีไฟในการที่จะสื่อสารสื่อสารออกไปข้างนอกข้างนอกข้างนอกให้มันกว้างๆนะครับเพราะว่า <coughs> ต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่า ต่อให้เรามี แรงบันดาลใจอยากจะเขียนต่อให้เรามีเรื่องอยากจะเล่านะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีทัศนคติที่ดีหรือการมองโลก นะครับที่มันพึงประสงค์แล้วนั้นน่ะ มันก็จะทำให้เราหยุดทิ้งไว้กลางทางจนได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเขียนนิยายเนี่ยนะครับผมท่านก็ได้แนะนำมานะฮะว่า เออ คุณจะต้อง เอ่อมีวิธีการที่จะเลือกตัวละครอย่างไรให้มันดูน่าสนใจให้มันดูแบบว่าเฮ้ยเรื่องมันเดินต่อไปได้นะครับผมแต่ มันก็มีวิมีมีวิธีด้วยนะจากตัวละครที่ไม่น่าสนใจทำยังไงไม่น่าสนใจไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่น่าสนใจก็ทิ้งไปเขาไม่เคยทิ้งตัวละครนะอ่านะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือวัตถุประสงค์ต้องชัดเจนการที่ตัวละครคนนี้มามาเพื่ออะไรการที่เอ่อเราจะเล่าถึงคนคนหนึ่งมันเล่าไปเพื่ออะไรกันอะไรมาเนี้ยนะครับก็อันเนี้ยท่านก็ได้ท่านก็ได้กรุณาแนะนำมาด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนได้แบบว่าเออลองลอง ลองลองที่จะ เอ่อเข้าไป เยี่ยมชมคลิปต่างๆซึ่ง มีคลิปมากมายแล้วก็ไม่ได้มีแค่ playlist เดียวด้วยนะมีหลาย playlist มากที่ท่านจะสื่อสารนะครับก็หลายๆประเด็นเลยครับมีทั้งเรื่อง เอ่อการเขียนนิยายนะครับหรือแม้แต่การคุยทั่วๆไปหรือแม้แต่ การวางแผนชีวิตใดๆก็ตามนะครับซึ่ง มันน่าสนใจจริงๆนะคุณ นะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องการวางแผนชีวิตเนี่ยคือต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าใช่คุณธรรมยันตีเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตในบางแง่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักหรือใดๆก็ตามทีนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมในเรื่องของศิลปะการใช้ชีวิตหรือว่าการมีชีวิตอย่างศิลปะหรือว่าการจะเรียกไงดีล่ะการใช้ชีวิตอย่างมองโลกด้วย <coughs> ความแบบว่าแง่งามอะไรมาเนี้ยครับผม คือคนเนี้ยไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเขาจะมีวิธีการที่จะแบบว่าเข้าใจโลกเข้าใจธรรมใดๆก็ตามนะครับซึ่ง อยากอยากอยากจะให้อยากให้ทุกคนได้ศึกษานะครับผมเอาเอาสิ่งเอาสิ่งที่ท่านบอกท่านผ่านมาแล้วเนี่ยเอามาศึกษาอะไรที่มันดีก็รับไว้อะไรที่มันไม่ดีก็อาจจะเออเราอาจจะไม่ทำอะไรมันเนี่ยก็จำเอาไว้เป็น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 อุทาหรณ์ว่าเออเนี่ยเขาทำมาแล้วแล้วมันไม่ดีนะหรือเอ้ยเราไม่ชอบนะครับเราไม่ชอบในในในวิธีศิลปะแบบนี้เราก็อาจจะแบบว่าก็ดูดูเอาไว้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้นะอะไรมาเนี้ยนะครับผมแล้วไม่นานครับเราจะเข้าใจ นะครับด้วยระยะเวลาที่มันผ่านไปข้างหน้าเนี่ย เราจะเข้าใจเองว่าอ๋อมัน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 เป็นเช่นนี้เอ๊ะมันเป็นเช่นนี้เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราไม่เข้าใจอะไรใช่ไหมคุณเราเราทำได้แค่บอกว่า เออมันก็เป็นเช่นนี้ของมันแหละอะไรมาเนี้ยแต่ ก็ต้องบอกตามตรงนะถ้าไม่เข้าใจ เอออะไรมาเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าเชื่อเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าสักวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเราจะอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองแล้วมันก็เป็นเช่นนี้แหละเอออะไรแบบนี้ครับซึ่งด้วยน้ำเสียงด้วยการคุมโทนมันมันต่างกันนะ ทุกอย่างก็เป็นเช่นนี้แหละ อะไรมาเนี้ยเออแต่มันไม่เข้าใจไง กับทุกอย่างก็เป็นเช่นนี้แหละอะไรมาเนี้ยเออมันต่างกันนะใช่ไหมครับก็ยังไงแล้วอย่าลืมอย่าลืมติดตามฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกับ ชื่อช่องอะไรไม่รู้ยาวมากอะไรอวันตา อะไรสักอย่างอะครับแต่ว่าที่แน่ๆมันมีร้านนาเทวาลัยแน่นอนยังไงอย่าลืมไปอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมคือของดีจริงไม่ใช่หรอกถ้าเกิดเราเราจะมาบอกชื่อแบบว่าเฮ้ยชื่อมันชื่อมันยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็จำไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกบอกเนี่ยแหละว่าร้านนาเทวาลัยเนี่ยแหละเออคุณไปค้นหาเอาเถอะนะครับผมยังไงก็ได้เจออยู่แล้วนะครับกับคุณย่าอีทธรรมยันตีนั่นเองครับผมและนี่ก็คือรายการ ไอ ซี ยู ที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอะไรยังเป็นในเรื่องของการวางแผนชีวิตอยู่อีกไหมก็เดี๋ยวมาดูอีกแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ